ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับก็สวัสดีปีใหม่เด้อครับเด้อ เอฟ ซี ปีใหม่ไทยเฮานะครับเนาะวันสงกรานต์ครับ กับมื้อนี้ก็วันที่สิบสามเนาะครับเนาะสิบสามวันสงกรานต์ ครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาต่ออีกเนาะครับเนาะ ครับวันศุกร์ที่สิบสี่ เมษายนนี้เนาะครับเนาะกับปู่โคราชนะครับ ครับปู่โคราชงวดที่ผ่านมานะครับ ครับจำกระเจเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะนี่ครับวันที่สิบสองเมษายน หกหกลาวพัฒนาปู่โคราชนะครับเนาะ ครับจับคู่กะเก้าก็เก้าเกียรติเนาะครับเนาะแต่ว่าจับคู่บ่ถึง บน ส่วนเลขวิ่งเลขลูดกะหลุดไปนะครับเนาะ แต่ว่าล่างครับ ล่างวิ่งลูดห้าตัวเดียว นะครับแต่ว่าเลขมันออกเป่า หาหาเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับกับเขาตะเลขวิ่งเลขลูดส่วนเลขจับคู่ก็มีถึงหาซี <laughs> เกือบเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับเอาจังได้ก็ตามต่ออีกเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับ วันศุกร์เนาะครับเนาะ วันศุกร์ที่สิบสี่ เมษายนเมยอ หกหก ครับ ลาวพัฒนา ปู่โคราช ครับ ครับส่วน <coughs> บนนะครับเนาะ บนวิ่งลูด บนวิ่งลูด สี่ตัวเดียวนะครับ ครับส่วนปูมันจับคู่ให้เนาะครับเนาะ จับคู่บนมีเก้าแปด ครับ ศูนย์แปด สี่แปด เก้าหก ศูนย์หก สี่หก ครับ เก้าสาม ศูนย์สาม สี่สาม ครับ คิดว่า วิ่งบนวิ่งลูดสี่ ก็จะติดสี่ก็จะมีสี่แปดนะครับเนาะสี่แปด สี่หก แล้วก็สี่สาม ครับติดสี่ ครับแต่ว่าเรามักตัวแนวเก่าเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับ ล่างนะครับเนาะล่าง ล่างวิ่งลูด วิ่งลูด สองตัวเดียวนะครับ จับคู่ เก้าศูนย์ ศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์นะครับ เก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่งโอ้เป่าอยู่บ่ดองวดนี้ เก้าสอง ศูนย์สอง หนึ่งสอง ครับเก้าหางคือเก้า ครับติดสองนะครับเนาะติดสองกสิมี เก้าสอง ครับ ศูนย์สอง หนึ่งสอง ครับเนาะส่วนตัวที่ปูเพิ่นบ่เน้นให้เฮามักตัวใดเฮาก็เอา นะครับ ที่สำคัญเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ เอฟ ซี เนาะ ครับนี่ครับปู่โคราชเนาะครับเนาะ ครับ โอ้ เห็นบ่ครับ โอ้นี่ ลาวพัฒนาวันที่สิบสี่เมษายนหกหกนะครับเนาะ บนวิ่งสี่ตัวเดียวครับ จับคู่ เก้าแปดศูนย์แปดสี่แปด เก้าหกศูนย์หกสี่หก เก้าสามศูนย์สามสี่สาม กาซิเนียนที่สี่นะครับเนาะสี่แปดสี่หกสี่สามนี่คือบนนะครับ ครับส่วนล่างครับ ล่างวิ่งลูดสองตัวเดียวนะครับ จับคู่เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เก้าสองศูนย์สองหนึ่งสอง นี่ครับกาซีเนียนที่สองนะครับเนาะเก้าสองศูนย์สองหนึ่งสอง ครับสูตรใหม่ ครับนี่คือปูโคราชนะครับเนาะ ครับชัดเจนโอ้มัวๆเนาะ เอฟ ซี เนาะ เป็นจังได ครับเอาครับ ครับ พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆเด้อครับเด้อปู่ศูนย์เจ็ดนะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทาง นะครับพ่อแต้มก็ขออวยพรให้มันเข้า เอฟ ซี จะได้สุขๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันในคลิปหน้า ครับพ่อแต้มขออวยพร เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อปีใหม่นี่ ที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้โศกๆมันๆให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันในคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม